แม่ฟ้าหลวงแดนดินถิ่นร่มใจรัก มัน สายสัมพันธ์ตรึงใจศรัทธา ถิ่นแดนทองเรืองรองผ่องไพบูลย์พราวพรางฟ้า รวมสัญญารักพี่น้องเพื่อน
ในการเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สังคมศาสตร์ สำนักวิชาศิลปศาสตร์ จำนวน สิบสาม คน จากบัณฑิตที่จบการศึกษาทุกระดับ จำนวนรวม หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ คน
เราอยากจะพูดถึง หลักสูตรของสังคมศาสตร์นะคะที่ที่เราได้ได้เรียนจนสำเร็จรับปริญญาบัตรเนี่ยนะคะหลักสูตรนี้เปิดในปี สี่สิบเก้า แล้วก็เป็นหลักสูตรที่น่าสนใจมาก แล้วก็ต้องเป็นความใจกว้างของมหาวิทยาลัยที่เปิดโอกาสให้กับบัณฑิตในสาขาที่หลากหลายดิฉันคิดว่ามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเป็นทางเลือกที่ดีมากสำหรับทุกท่านนะคะ ในนามของดุษฎีบัณฑิต ดิฉันอยากจะกราบขอบพระคุณกับมหาวิทยาลัยนะคะที่ให้โอกาสเราโดยไม่จำกัดสาขาและไม่จำกัดอายุในการที่เรียน แล้วก็เปิดกว้างและพร้อมที่จะส่งเสริมให้เราถ้าเรามีความพยายามค่ะ
การใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อหลักในการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง มีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาบุคลากรของประเทศ
ที่เราเรียนสำนักวิชาศิลปศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ ก็จะเรียน เป็นในเรื่องของ ศิลปะวิชาการทั่วไปนะครับ ในด้านภาษาอังกฤษโดยรวมองค์รวมทั้งหมด ที่สามารถไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ภาษาอังกฤษในอาชีพต่างๆ องค์ความรู้ที่เราสามารถเรียนได้ในมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ใช่มีแค่องค์ความรู้ในโดยตรงด้านนี้ด้านเดียว เรายังสามารถมีองค์ความรู้ที่จะเรียนเราสามารถเรียนรู้ได้จาก แวดล้อมของมหาลัยภายนอก และชุมชนที่เราสามารถจะเรียนรู้ได้
ตั้งแต่ สี่ ปีที่ เอกสิทธิ์เข้ามาเรียนเนี่ย ผมเองก็รู้สึกว่า เขามีการพัฒนาตั้งแต่ปีหนึ่งนะครับเขารู้จักที่จะช่วยตัวเองและรู้จักที่จะเข้าสังคม และทุกครั้งที่ผมมาเยี่ยมเยียนเขาก็มีความมั่นใจว่าสถาบันแห่งนี้เนี่ย ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้แล้วก็ ทำให้เขาเนี่ยมีความรับผิดชอบในตัวเองในทุกๆด้านเลยนะครับ
ปลูกป่าสร้างคนมุ่งมั่นสืบพระปณิธานตลอดไป